มาสูดดังสิ้นขะวันเมืในวันที่เศร,าเร้าเก่าเหลือทนแปดปีซอยเศร้าหาคณะเข้าย่ำกังในยมกเกามุ้งค่ะเนาะจมกเกาเม้งพบทุกตั้งข้าวปนั่งค่ะอยู่เพื่อนอ่านข่าวาาข่าวขึ้นทั้งนอกคามาเตถมจมกันว่ะค่ะเข่าก็ค่ะนะหนึ่งวันหนึ่งวันในกรมงาไงาค่ะเนาะขายังอ่านหนึ่งวันสองสามปอกค่ะนะข้าได้ย่อนยี่บอกข่าว สื่อข่าวเงาเลียงมุ่นหม่เขาเตรีมไหมคะนะย้อนไปว่าซุสมันด้ค่ากว่าหา่ังชแชเน่สื่อข่าวลงลงเขาไปยืนยันป่วยกับว่ามันก็เปลี่ยนอันเตยอยู่ซึกมันเอาเอ็นแห้งซึกหมกจำหนึ่งปากก็เขาซอกเตานะเปิ้นดีดับซึกได้อาซีเอสเอสเอแหละเป็นปังตึกกันตั้งอา s าซอสสอกว่าวันในค่ะซึ่งมันโฮมด้าผีรุจิตเอา ແຮງສຶກຕັ້ງນຳເສເກຕນປີດັສກຈງໃຕ c s s a ອັນຕົງໜຶ່ນວກງຕຸຈຶງຕ້ປໍັ້ປຕກຕຕັຂລກສກຈຕ a s a ແຫງຂ່າສຶກນປີັດເມອງລງຂາສກນປື້ີລັດວີ28ເດືອນ8 2 0ນາກາຕ1 2 0 มีศึกมันข้ามายาสามสมอันเงางุ่นปักไว้เจวิง่งเมืองย้องผายเตอร์ซักคะ่าสิบสี่เมืองสัต์์คมป้าดังปิดด้จิตเอาเอ็นแห้งก้นจำหนึ่งปากกอบพืชเขาเอิมจูนะ้ใเปืนดีนสายศึกตับสึกจึงใต้อาเซียซัสเอเจอร์ต้องหนึ่งเอาห่ลมลมนอกนานลิ้นศึกไม้หนึ่งเกี้ยงตุงนั้นเสิ <c oughs> สองผายลยปุดยือ้อกันเก็บหนึ่งวันในขา <c oughs> ในปังตึงในเลหัวผา,ายตับซึกมันเลยมหมัดห้าก็เลยตายสีก็เสียเลยหันเขาหลากักหลักจันจันเอาก้นหมัดเขาออกในปังตึกกว่าเนี่ยเอ้าเลาหัวผา,ายก็ซึกก็หันตับซึกจึงใต้ได้รถเพลีกันกูก็อ่าสื่อเนืรอตรงข่าวซึกอันให้งานออกในวัยเมยาไว,วันสองมงในมีหนังในวันนี้ค่ะเมื่อวันที่สิบเก้าเลนทนันเกคาปีซอศ้าสีนั่นก็ตับซึมันโฮมดังผีรุ่จิตเนร์เปิ้นตีเอเนี่ยหมอกปากก็ึ้นหลอดตึกของสีซึง่ง อาขึ้นซึ่งใต้ตับซึ่งซึ่งใต้อาเซียเสีอีหิมวันยังคำเนเจวิ่งมึงปิงซึ่งใต้ปลอกโคงนั่นเสียผายซึกมันลายไต้เนื้อปังตึกหาก็เนื้อนั่นปลาดังจันโหรซึกหนึ่งเกาะหัหันหนึ่งเกาะซึ่งหันสามเกาะปีรุจิศีก็เสียผายตับซึกจึงใต้ซิมลายกองสามเล่าเสียหมกกองจึงยำกัมพูชาวในค่าเดี๋ยวเป็นว่าหมักกองจึงยำเลยคะเนาะ ตับสึกจึงใต้อาเซียนได้เป็นทับซึกอันตือกําเฮตจอนขอลักการในขอเปิงอะไรลงไลยมืออ่าปัดเพิ่โตเมืองเอ a ซีเอไว้คัดใจอยู่ไวเ้เยน็นเย็นเสก้วยกาไรถูกผายซึ่งมันเขาเอาการซึกเสก้วยจอเามเกาไม่อยู่ตัดเในเยวนอกจากในกนรณีมีข่าวตรงวงซึกในปื้นตีลันเนยว่าก่อนหน้าบมอโคกวันเจ็ดวันในตึงซึกหลงซึกมนันต้นตีไหละจะห้ตับซึกใต้เอสพีพีเอสเอถอยถอน เมื่ออยู่เคลื่อนดังนำลันมุ่งม,มุ่นเนสแต่เ,เมื่อวันที่เร้าสีออกสสอสาาาัสซอยเส้าหานมาซึกมันตับกองลงหาหนึ่งศูนย์อันปักไว้ดีเกง้งคำลงใจเว้งลอกจอกนั่นออกปักเปึงซึกเนาย้ำหนอกสีหางแหนตัวตันไวผ้ผายซึกใไตเอสปีกเลยหางแหนซึกไว้เหมือนกันสิโกซึกจังมาหลดตึกเลยในห้องเอาก้าขุดลิ้นมันเสีมยมองอันมีไว้ดีไฟนั่นมามาขุดลุกแท่นลุกล,กลกอกงอก จอมตับเขาไว้ไหนไายหูจอมขาเนะื้อตรงวงซึกมีหนึงหน่งในเยาะเกี่ยวเลยลองได้แต้ผายเงางุนดับซึกจึงได้อ c s s a ลายับซึกจึงได้ spbsa ตั้งสองผายอําหันไปไล่หันออกในสังว้เป็นตั้งกันยอนนั่นแหละสื่อข่าวแน่ก็ไปยืนยันเลยว่าเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์หนังเก่วาวนี่ยค่ะนืาแน่ก็เข้าคาถมถมให้ฟังด้วยกว่าขันเนาะ <c oughs> เป็นอย่างโหนึงค่ะ ยกอนก่อนนะ้าวันเมื่อหน้ามีมาแทงสื่อขา่าว popular news จะแน,นว่าภายอาคอมมิชชั่นจุม้มจะเทศบังลึกตังเมืองมันอยู่อีสีขาวปืนผ่ามาว่าท <c oughs> ั้งหมดทีมีหกสิบเอ็ดปฏิอันเดเขา้าแค่เสิงบางลึกตังในปีสองพันสิบห้าในวันไหนคะปฏิอันเดเขา้าแค่เสียงกว่าตั้งโตเมืองจันจนเมืองแต่ก็มีอยู่เจอไหนใน,นคะนะอ่าจะเป็น 1. ค่ะที่ทางซุจังเขยในพรรคยูาติสองแตงดาสีลอนึ่ปารี้สามี่ตูเียงาติสอิอิยูนนดิมครติาติห้ายามานงานต้งดูแลมาลยู่ตเตย์บตหกชนตานงยานดิมครติาตจ็ดสาติปาตสกเจ็ดอิมยูามีปาติเป็นปาติมอนนั่น่ะแปดอิมย you ูนดิมครติสอ r เออย้อนน้อค่ะอนุอดันดิโมเกรซีเซอ็นอาสุป,ปาร์ตีนะคะยราก็มีทางเกาจีดูป,ปาร์ตีปาร์ตีเจ้าเน่เก่าอันเน่ปาร์ตีลงลง,ลง,ลงจเจ,จ้าเน,ะนะน่นนนาาตีเอ,อ่าเขาแค่สิ่งจันจึงเมื่อไงคะนะนั่นนันป้าปาร์ตีจุ่มไตเขาจุ่มเร็วค่ะจุ่มสืบเผิกค่ะเนาะจันจึงเมื่อไงแต่เขาแค่สิ่งตั้งตัวเมืองปัดปืนนั่นค่ะนะตีบนเจ้าเทพฝังเลือ,ตอก,ก,กตั้งแน่นก่อนตีเขาแค่สิ่งกูตี หมายถึงเจ้าไหนคะ่ะเรือนั่นอันก็เจ้าหาสิไปเจนได้ก็ตีแค่เสียงเนื้อตอนเหลือตอนนั่นก้ยอ่ำจะตั้งเมืองปัดพื้นคะ่ะเข้าค่ะต่งจะไว้เจ้าไหนก็แล้วคะ่ะเนาะสืบเสียก็เข้าค่าสืบมาชอมด้วยแทงเข่าจุง้งปฏิมาสุนจึงได้ตับสึกจึงได้ s อ s พเออเขาเมือจอยแถมี่น้องไปเพในตรงเวงยอกเมวันนี้ค่ะอืม เขาเมื่อจ่อยแถมเนิ่วันน้ำหางเครื่องหายกล้ยอ่าอันมีพี่น้องไปเพี่อยู่โมโเคงไปนี่ค่ะนะเมื่อจ่อยแถมก่อเขาน้ำตั้งกินอ่าเครื่องเจอตั้งตื้อยายาเจอในวันนี่ค่ะเนาะนี่ก็เย็นหลีย็นจมขาติ่มปุ่นป่วยเป็ดกุนเมืองเฮาย่อก็มีดาบบอยู่แล้วนิวส์จันทร์เแต่มื่อวันเนววันอ่าเมื่อวานนี่ค่ะนะภาย ดเจดีเทวุลชีฐานะเดาว่าพ่องลงอ่าห้องการผ่าจัดการลองนั่งเมืองค่ะนะอ่าเปืนเผาออกมาค่ะว่าจุ้งเกียนอยู่จุ้งเกียนอยู่ในกอยามโลงไร่มือแอนซีเอไวเหมือนกันค่ะนะก้อยการถูกเนี้ยซึกมันเขาเปืนเผาว่าเป็นจุ้มก่อการหายจุ้มยิบกองกันอันให้เมืองเลือกในวันในค่ะนะในวันเมื่อวันเนี่ย ยกก็มีมาแทงว่าคำซางเงาค่ะในทุ่งหนองไห่ะก้นหนุ่มในสิพาวันสิพาวันหนึ่งปอกหญ้าห้องกว่าหักทํำกันซึกนะคะนะตาสองเกาะวันเลค่ะอ่าเลยเฉยปันป้ากาทําขขนซึกเข็มอาลาก้นก่อเลยปันกว่าสิพาวันหนึ่งปอกวันเลยค่ะอ่าอันเป็นเนื้อวันจุนจี้ยวกับวันมินช่องนะคะนะอ่าลูกดีปูกก้างปูเฮงได้ปอกในยมอ่าน้ใจเวง ยองหยุยทุ่งหนองไฮยะเมืองเตมป์จันค่ะอ่าห้องลูกอ่อนเจ้าในกว่าเจ็ดอ่าเจ็ดตาป้ายอยู่ลี้นั่นนะ่ะนะเจ็ดนดะ้วนะนะยเลือนั่นน่ะน้อเย่าเกาะห้องกว่าแห่สิบาวันเนี่ยสองเกาะอ่าหนึ่งเกาะตาสองเกาะนี่ค่ะนะเฮ้ยนี่ก็ เป็นแห้งหูหนึ่งค่ะเนาะเอ่อข้าวยำขาวว้าวโกดิบเตรียมแล้วค่ะนะข่าวตอนดาวันเมื่อนีได้โกดตบมีมองในค่ะปังตึวยังสึกเป็นหาวแห้ง,หงอยู่ค่ะเนาะตั้งน้องทิงตั้งน้องคิ้วอืมเรื่องนั้นได้ก็ตั้งตีโกจ่อมหนังอันขาดลูกกว่าแนวค่ะเมืงมมองมันโกดิเป็นปอดเป็นต้นอ่าตั้งเมืองยังเผยกันในค่ะนะคันข้ากะเตรียมอยู่มองเจ็ดสิบหกเซนไปเจ็ดหมือนจะในค่ะนะ ยก็ขันเงินค่ะเหมือนเก่าว้ค่ะมันวกขึ้นพ่นลงนำสังกเหอหนึ่งบาทไทยแต่ละหมวกปักสามันอเมริกันหนึ่งตรอลาติเลยหมวกสี่ปักเงินแก่หน่งหยวนแต่ละหมวกหกปักจะเนีค่ะจงไวยหกทบกันทงคันเนาะยินรอยินจงก่็ค่ะสังเจว่าใจถอมอันค่านข่าวเหสังเกว่ามีพอนีต้นาพี่น้องเขาอยู่ในจึงแคนด์ตกดไลค์กดแชร์กดติดตามปันอย่าอย่ำนำนำสิกํามคาแคนต่อจอมมาเนอะยูทูบคาเกาหลีเนอะเฟซบุ๊กคาเกาหลีค่ะนะสังเกตว่าเร ก็จอมมาดังกูตั้งให้กำคันของมังปอกมังเล่ามากก็อ่าคาเดมจังลงเนื้อดิบดอกตาสีะนะย้อนนั้นคาไรปันอ่าตั้งฟังไว้ลงนาคะไม่สุ่กูก็กุก้นค่าย้อนสู่ให้พี่น้องเขาอยู่ลิกินวันกันเรียนแคมสรมังมีลีปินหลอดเพลกันกูดีกูตั้งกูก็กุ้งก้นเสกกรรมติค่ะไม่สุขค่ะ